ทำนายฝัน
ฝันเห็นคนแก่ ความทุกข์ไม่ว่าเรื่องใดที่เกิดขึ้นกำลังจะหมดไป สุขภาพร่างกายหากมีการเจ็บไข้ได้ป่วย จะเริ่มทุเลาขึ้นกว่าเดิม แต่สิ่งสำคัญที่ต้องพึงระวังคือ การเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง งดเว้นอย่างเด็ดขาด รวมไปถึงการมีปากเสียงกับใครก็ไม่ควรก่อ หลีกเลี่ยงการปะทะ ไม่เช่นนั้นปัญหาใหญ่จะตามมา ฝันเห็นคนแก่ผู้หญิง ทำนายว่า อุปสรรคการงานหาทางออกไม่ได้ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือจากคนใกล้ตัว ทั้งเพื่อน ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ผ่านพ้นไปได้ คนโสดก็จะเริ่มมีคนเข้ามาทำความรู้จัก แต่มีคนรักอยู่แล้วให้ระวังคนใกล้ตัว โอกาสโดนแทงข้างหลัง หรือคนรักคุณนอกลู่นอกทาง มีพบเจอ ฝันเห็นคนแก่ผู้ชาย การพบปะกับมิตรสหายหน้าใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณ และถือเป็นกัลยาณมิตรที่ดี การเริ่มงานที่ใหม่ ถ้าคุณยังไม่มีความรู้ในสายงานเท่าที่ควร จะโดนโจมตีจากคนที่คาดไม่ถึง คนมีรักอยู่แล้ว คนรักเอาใจใส่มากยิ่งขึ้น เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากกว่าที่เคยเป็นมาก่อน ฝันเห็นคนแก่แปลกหน้า ควรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วคุณจะโชคดีทั้งเรื่องการงานการเงิน ความรัก โชคลาภ อีกทางหนึ่งคุณจะได้คลุกคลีกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้จักใหม่ การดำเนินชีวิตจะดีขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับการเข้าหาของคุณเอง ฝันเห็นคนแก่หลายคน ปัญหาหลักคือเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ให้ระวังเป็นพิเศษ เรื่องของการลงทุนธุรกิจจะคล่องตัวจากคนรัก เพื่อน คนรอบตัวช่วยเหลือ แต่ให้ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่าย งดภาษีสังคมถ้าไม่จำเป็น เลขนำโชคฝันเห็นคนแก่ ได้แก่ เลข 24 37 40 55 61 195 244